น้ำท่วม ลพบุรีน้ำท่วมไหมครับ ท่วมถ้ายังไม่รู้ต่อไปจะโดนหนักกว่านี้ครับ เพราะฟ้าบอกว่าถ้าส่งน้ำมาเตือนมนุษย์ยังไม่รู้สึกต่อไปจะส่งลมมาเตือน ลมมาน้ำเตือนลมเตือนมนุษย์ยังไม่รู้สึกจะส่งแผ่นดินมาเตือน และประเทศไทยก็ได้รับเตือนตานเตือนมาหลายครั้งแล้วนะ ที่จังหวัดเชียงรายแผ่นดินเตือนแล้วใช่ไหม นี่แหละถ้ากรุงเทพแผ่นดินไหว9ริกเตอร์อะไรจะเกิดขึ้นกับคนกรุงเทพ นี่ไงมนุษย์ยังไม่รู้ ท่านรู้ไหมว่าน้ำท่วมเพราะอะไร น้ำท่วมเพราะฝนมันตกมากกว่าธรรมดาใช่ไหมครับ ถามว่าถ้าเกิดฝนตกพอดีน้ำท่วมไหม ไม่ท่วมและไม่แรงด้วยใช่ไหม การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมคือทำยังไงให้ฝนตกพอดีน้ำจะไม่ท่วม และไม่ท่วมอย่างยั่งยืนด้วยนะ ถามว่าทำไมถึงฝนตกมากล่ะฝนตกไม่พอดี ฟ้ากำลังสะท้อนให้มนุษย์เห็นพฤติกรรมของตัวเองว่าตอนนี้เองกำลังโลภเองกำลังเห็นเงินเป็นใหญ่ทุกอย่างเองทำเพื่อเงินเองทุจริตเองโกงเขา ฟ้าเห็นว่ามนุษย์โลภเกินพอดีมากแล้ว ไม่ไหวแล้วฟ้าก็เลยสอนมนุษย์โดยการเทน้ำให้เยอะๆให้เองดู มนุษย์อยากได้เยอะๆใช่ไหมข้าก็เทน้ำให้เยอะๆเองดูไม่มีน้ำเราก็ตายมีน้ำเยอะๆตายไหมครับ เพราะฉะนั้นมีเยอะๆดีหรือมีพอดีดี เมื่อไรมนุษย์เห็นความพอดีเมื่อนั้นฟ้าจะประทานน้ำให้พอดีนั่นคือการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่ยั่งยืนที่สุดแก้ที่จิตวิญญาณของคนไม่ใช่แก้ที่วัตถุแก้ยังไงก็แก้ไม่ได้กี่แสนล้านก็แก้ไม่ได้ เอาล่ะท่านดูนะบางคนเนี่ยพื้นที่ดินพื้นที่ราบเยอะอยู่แล้วยังโลภยังเผาป่ายังตัดต้นไม้อีก ผมไปบางที่บางจังหวัดเขาหัวล้มมาแล้วท่านดูภาพนี้สิครับอะไรเกิดขึ้นบางคนที่มันตัดต้นไม้ภาพนี้จะเกิดขึ้นครับ เป็นมนุษย์แต่ตัวเหมือนต้นไม้เลย องค์สามาบอกไอ้คนนี้ไม่ใช่ตัดต้นไม้ด้วยนะมันแค่ตัดกิ่งไม้ที่ไม่ควรจะตัดมันก็เป็นแบบนี้แล้ว ถ้าเกิดมันตัดต้นไม้อาจต้องเกิดไปเป็นปลาสัก50 ชาติให้มนุษย์สับมันขาดสองท่อน พอมีบุญบารมีเกิดเป็นมนุษย์มันจะโดนเครื่องจักรตัดนิ้วตัดมือเป็นมะเร็งโดนตัดขาตัดแขน มนุษย์ที่เกิดมาถูกตัดโน่นตัดนี่ไม่ใช่บังเอิญสร้างกรรมมาแล้วทั้งสิ้น คนดูภาพนี้บอกโอ้ยคุณหมอโอ้ยคุณหมออย่างนี้เนี่ยคุณหมอโดนเขาหลอกแล้วดูสิตัวเบิ่มเท่านี้เนี่ยมือเบิ่มเท่าแขนนี่เสื้อนิดเดียวโอ้ยใส่ได้ไงก็ตัดต่อภาพหาว่าตัดต่อภาพ ความจริงไม่ได้ตัดต่อภาพคนคนนี้เป็นชาวอินโดนีเซีย เขาเรียกว่าคนต้นไม้ half man half tree นะ ท่านลองเปิด YouTube นะพิมพ์คำว่าคนต้นไม้แล้วกดปึ้งเข้าไปเลยครับแล้วจะเห็นว่าเป็นคนจริงๆครับลองดูครับ
Half man, half tree. This is Didi, an ordinary 35-year-old with an extraordinary otherworld affliction. Didi has been forced to live all his adult life with gnarled roots sprouting from his hands and feet. Sacked from his job, deserted by his wife, the Indonesian lives a life of poverty and pain with only his parents for help. Didi says his nightmare began when he cut his knee as a teenager.
Dulunya gatal.
พวกเราว่าตุ่มๆที่หน้าเนี่ยหมอตัดออกหายไหมครับ ไม่หายแล้วครับโรคกรรมแก้โดยหมอไม่ได้โรคกรรมต้องตัดกรรมเองเท่านั้นเราต้องทำเองด้วยนะจึงจะหาย องค์สมาท่านสอนผมว่าก่อนที่เจ้าจะนอนทุกวันให้เจ้าตั้งจิตว่าความดีที่เจ้าได้ทำไว้ในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเกิดเป็นบุญยกให้เจ้ากรรมนายเวรเขา ทำทุกวัน นะบุญไม่ใช่อยู่ที่วัดบุญไม่ใช่อยู่ที่พระ บุญอยู่ที่การที่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกวันนี้แล้วเกิดเป็นบุญแล้วยกให้เจ้ากรรมนายเวรเขาเมื่อเจ้ากรรมนายเวรเขารับบุญเขาก็ไปครับนี่แหละคือการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนที่สุด มีเด็กวัยรุ่นนั่งกินเหล้ากัน 4-5 คน อีกคนบอกเฮ้ยไหนมึงสัญญากับแม่มึงจะไม่กินเหล้าแล้วไงมึงเชื่ออะไรแม่กูแม่กูเนี่ยพวกปากหมา ว่าแม่ปากหมาครับแม่ไม่ได้ปากหมาแต่ปากมันคันขยเยยื่นเหมือนหมาเลยพระมหากิติศักดิ์พูดเรื่องนี้แบบบอกเสียดายโยมหมอถ่ายภาพไอ้เด็กคนนี้ไม่ทันแต่มีภาพหนึ่งมาเลยครับภาพนี้ครับ ปากยื่นอย่างนี้ครับอยากดูของจริงไปดูได้ครับอยู่ตรงข้ามห้างโรบินสันอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับเดินไปบางวันก็จะเห็นยังอยู่ครับนะ เด็กพม่าคนหนึ่งแม่เลี้ยงอย่างตามใจวันนี้คืนดีแม่กำลังสวดมนต์อยู่ที่ห้องพระมันไปขอตังค์แม่แม่บอกเดี๋ยวให้แม่สวดมนต์จบก่อนนะแค่นั้นโกรธแม่ครับเอาเท้าถีบแม่เลยครับ แม่หัวกระมัมฟันหักสองซี่เลือดกบปากแม่ด่ามันแช่งมัน คำด่าคำแช่งของแม่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะด่ามันเป็นหมูเป็นหมาเลยนะอีนางสาวจ้อมันเขาก็เปลี่ยนสภาพเป็นหมาเลยครับ มีคนปั้นรูปนางสาวจ้อไว้ครับพม่าลองดูครับนี่ครับ อย่างนี้เลยครับ ผมเอาภาพนี้ขึ้นจอ นะนี่ประวัติของเขาเอาภาพนี้ขึ้นจอทีวี มีคนโทรศัพท์มาบอกว่าคุณหมอ อีนางสาวจ้อตายเมื่อปีที่แล้วแสดงว่ามีตัวอยู่จริงนะตายไปเมื่อปีที่แล้วเอง เนี่ยนี่แหละมนุษย์ไม่เข้าใจมีโรคอีกโรคหนึ่งที่ตอนนี้เป็นกันเยอะโรคอะไรครับดักแด้ครับนี่ครับ ถามว่าทำไมเด็กเป็นโรคดักแด้ ทำคำนะครับ คนไหนก็ตามที่ทำให้พ่อแม่ต้องเจ็บช้ำน้ำใจมันทำให้พ่อแม่ต้องร้องไห้ชาติหนึ่งต้องเกิดเป็นอย่างเงี้ย เกิดมาอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาทำแผลให้เองร้องไห้เช้าเที่ยงเย็นให้เองสำนึกได้เองเคยทำพ่อแม่เองเป็นอย่างนี้มาแล้ว เมื่อไรสำนึกได้ก็ตาย กฎแห่งกรรมตรงไปตรงมาครับ นี่แหละมนุษย์ยังไม่เข้าใจอีกหลายๆเรื่อง เพราะฉะนั้นเลยมาพูดให้ท่านฟัง มีอยู่อย่างนึงนะขอเตือนผู้หญิงนิดนึงผู้หญิงเนี่ยเวลารักใครแล้วเนี่ยชอบพาไปสาบาน เนี่ยสาบานอันตรายนะครับอย่าไปสาบานนะเพราะผู้หญิงเวลารักใครแล้วชอบชวนไปสาบานไปสาบานสาบานสาบานกันนะจะต้องรักกันทุกภพทุกชาติทุกภพทุกชาติไม่ได้นะรักกันขอชาติเดียวพอแล้วถ้าไปสาบานกันรักกันทุกภพทุกชาติวิญญาณจะผูกกันเลยครับตามกันทุกภพทุกชาติแล้วไปตามกันได้ไงเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยทำบุญมากกว่าผู้ชายใช่ไหม เข้าวัดมากกว่าใช่ไหมมีจิตเมตตามากกว่าตายแล้วผู้หญิงเกิดก่อนผู้ชายยังไม่เกิด ผู้ชายยังเป็นสัมภเวสีอยู่เลยเป็นวิญญาณเลย ไปสัญญากันไว้มันก็ตามสิครับไอ้วิญญาณเมียไอ้วิญญาณผัวก็ตามเมียตามไปตามมามันสืบได้ว่าเมียมาอยู่ที่เขาสามยอด พอเจอเมียปุ๊บเกาะแมบ ผู้หญิงคนไหนมีวิญญาณสามีอดีตชาติเกาะอยู่จะมีลักษณะดังนี้ ประการที่หนึ่งมักจะไม่ได้แต่งงานครับ โอ้กูโดนเต็มๆเลยผม <laughs> ประการที่สองมักจะฝันแปลกๆความจริงไม่ได้ฝันนะรู้สึกจริงๆว่ากลางคืนมีคนมานอนด้วย ไม่ใช่นอนธรรมดานะมามีเพศสัมพันธ์ด้วย และไม่ใช่มีเพศสัมพันธ์อย่างธรรมดาลึกซึ้งถึงจุดออกกาซัมด้วย เสร็จทุกคืนเลยครับ แล้วบางทีไม่ได้เสร็จรอบเดียวนะเสร็จหลายรอบเลยนะกลางคืนไม่ได้หลับไม่นอนเลยครับพอกลางวันนี่ง่วงตลอด พวกเราสังเกตดูใครที่ง่วงกลางวัน มีวิญญาณสามีอดีตชาติก่อนรู้ป่ะ หลายคนเฮ้ยหนูไม่ง่วงไม่ง่วงไม่ง่วง คนที่ไม่ได้แต่งงานจะมีเหตุด้วยกันสองเหตุเหตุประการที่หนึ่งมีวิญญาณสามีอดีตชาติเกาะอยู่ใครมาจีบไล่ตลอดกระเด็นหมดนะครับและเหตุประการที่สองที่ยังไม่ได้แต่งงานเพราะยังหาคนที่มีบารมีเทียบเทียมกับเรายังไม่ได้ครับ ของกูอันที่สองแน่นอนเลยกูอันที่สองแน่นอน นะ เอาละครับผมไปบรรยายหลายที่ผมบอกทำไมเดี๋ยวนี้คนไทยเห็นเงินเป็นพระเจ้า เดี๋ยวนี้เราสร้างตึกกันเยอะแยะมาก ใครไปกรุงเทพไม่ได้ไปสัก 2-3 ปีจำกรุงเทพไม่ได้ครับ เพราะกรุงเทพมีแต่ตึกเต็มไปหมดเลยใช่ไหม มีคนเขาบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเป็นไงประเทศไทยเป็นประเทศที่ modernization without development ประเทศไทยทันสมัยแต่ไร้การพัฒนา เนี่ยเรามีตึกรามบ้านช่องเรามีรถเยอะแยะแต่คนขับรถไม่มีวินัยเลยใช่ไหม รู้ไหมครับว่าไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวมันแปลว่าอะไรครับทุกคนรู้ ไฟแดงต้องหยุดเหลืองเตรียมหยุดไฟเขียวไปได้ใครๆก็รู้แต่เวลาปฏิบัติไงครับ นะ ไฟเขียวแปลว่าไปได้ ไฟเหลืองให้รีบไป ไฟแดงถ้าจะไปกูก็ไปได้ นี่ไงเพราะฉะนั้นเราต้องมีการพัฒนากันอีกเยอะเยอะมากเลยทีเดียว ท่านรู้ไหมตอนนี้เราเน้นที่เรื่องวัตถุเรื่องเงินเรื่องวัตถุไงเนี่ยเงินวัตถุ ในสมัยก่อน เราไปดูประวัติศาสตร์นะแล้วเราจะรู้ ว่าตอนนี้กำลังจะซ้ำรอยหรือเปล่า ว่ามนุษย์หลงแต่เรื่องวัตถุ หลงระเริงแต่เรื่องเงินอะไรเกิดขึ้นไปดูซิกรุงศรีอยุธยาก่อนเสียกรุงครั้งที่สองอะไรเกิดขึ้นกับคนสมัยนั้นลองดูครับ เป็นลุคที่ยุ่งรุ่งเรืองที่สุด ปลายกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เห็นไหมเราเสพสุดๆเรามีวัตถุมากมายเรามีเงินเราร่ำรวย แต่ตรงกันข้าม ชาวบ้านบางระจัน รู้ว่าพม่าจะเข้ามา เตรียมฝึกอาวุธไว้ต่อสู้กับพม่าครับ ลองดูนะ ทำไมต่างกันจะก็ฟ้ากับเหว ผู้หญิงครับใส่ตะเบงมาเลยครับออกรบเหมือนผู้ชายเยี่ยงชายชาติทหารเลย
230 กว่าปีผ่าน
ท่านเหล่านี้ยอมเสียสละเลือดเนื้อ เพื่อรักษาแผ่นดินไว้ให้กับเรา ลองดูนะ คนสมัยก่อนเขาสักยันต์เพื่อออกรบสมัยก่อนเขาตีกลองเพื่อออกรบตอนนี้วัยรุ่นเราตีกลองกันที่ไหน สมัยก่อนตายในสนามรบ เยี่ยงชายชาติทหารวันนี้ลูกหลานเราตายบนท้องถนนเอาหนังสือพิมพ์ปิดหน้าใช่ไหม แล้วคุณค่าของคนอยู่ตรงไหน ลองดูดิครับ
230 กว่าปีผ่านมา วัตถุยังสูงค่ากว่าจิตใจ
อยู่อย่างพอเพียงสมัยก่อนเราไม่ได้มีวัตถุแต่ทำไมคนสมัยก่อนเขาอยู่อย่างมีความสุข
พลิกแผ่นดินทองให้เป็นแผ่นดินธรรม เพื่อแผ่นดินเกิดของเราเอง
ท่านครับชาวบ้านบางระจัน รู้ว่าพม่ามา300,000ตัวเองมี700ยังไงก็สู้พม่าไม่ได้ถ้าชาวบ้านบางระจันเห็นแก่ตัวหนีเอาตัวรอดเขาก็ไม่ตายใช่ไหมครับ แต่เห็นไหมว่าชาวบ้านบางระจันไม่ได้คิดอย่างนั้น ไม่เป็นไรมึงมา300,000กู700กูจะสู้กับมึง กูจะตายให้ลูกหลานมาดูว่ากูเสียสละเพื่อแผ่นดินเนี่ยให้ลูกหลาน ต่อสู้พม่า3 ครั้งพม่าตีไม่แตกตีไม่แตกครับ นะเข้มแข็งมาก ครั้งที่สี่ ชาวบ้านบางระจันไปขอปืนใหญ่สนับสนุนจากอยุธยาครับไม่ได้ รอปืนเองครับปืนยังไม่ทันแห้งครับ พม่าบุกซะก่อนเลยเอาปืนที่ไม่ทันแห้งเนี่ยยิงสู้กับพม่าปืนใหญ่แตกค่ายแตกเลยครับ ชาวบ้านบางระจันถูกฆ่าตายไม่เหลือเลยแม้แต่คนเดียว แต่การตายเหล่านั้นบอกแล้วนะมนุษย์เราตายเฉพาะสังขารวิญญาณยังอยู่ วิญญาณของชาวบ้านบางระจันไม่ได้ตายครับอยู่ครับและอยู่สูงด้วยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วด้วยอยู่ที่ไหนล่ะครับผมไปกราบท่านมาแล้วครับอยู่ที่นี่ครับ อนุสาวรีย์บ้านบางระจัน ผมไปกราบท่าน กราบท่าน และ ท่านก็ฝากคำพูดมาบางอย่าง ลองฟังดูนะ ชาวบ้านบางระจันสอนอะไรหมอพงศักดิ์ที่นั่น ฟังดูครับ คนสมัยก่อนพลีชีพเพื่อชาติไม่เคยกลัวตาย ถ้าเกิดมาแล้วไม่เสียสละชีวิตเพื่อชาติก็เสียชาติเกิด ไม่เคยทำลายล้างชาติตนเองมีแต่รักชาติ คนสมัยก่อนออกรบก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่งแต่มั่นใจว่าทำได้ถึงแม้บาดเจ็บตายไปบ้างก็ภูมิใจที่รักษาบ้านเมือง แต่สิ่งที่คิดอยู่ตลอดเวลาคือต้องปกป้องรักษาชาติบ้านเมืองให้สุดชีวิตไม่ใครมาทำลายได้ สมัยก่อนคำพูดคือประเทศชาติคือชีวิตพูดคำไหนเป็นคำนั้น นี่แหละท่านสอนผมอย่างนี้ ผมเคยเช่าหนังพระนเรศวรมาดูที่บ้านครับ ดูจบนึกถึงพระนเรศวรวันนั้นน้ำตาไหลเลยครับ น้ำตาไหลเพราะอะไรครับสงสารพระองค์ครับ พระนเรศวรเหนื่อยทั้งชีวิต เพื่อที่จะ หาดินแดนมาให้กับลูกหลาน ท่านรู้ไหมครับว่าพระนเรศวร ผมเช่าหนังมาดูดูจบพระนเรศวรท่านมาที่บ้านครับ คิดถึงท่านท่านก็มาที่บ้าน ท่านพูดว่ายังไงรู้ไหมครับ ข้าไม่ใช่สุขสบายเหมือนที่เจ้าเห็นในหนัง เฉลยก็คือเฉลย ข้าลำบากกว่าที่เจ้าเห็นเยอะ คนไทยเห็นข้ารบชนะดีใจกับข้า แต่คนไทยไม่รู้หรอกกว่าจะได้แผ่นดินมาขนาดนี้ข้าเหนื่อยขนาดไหน พระนเรศวรเหนื่อยทั้งชีวิต ตอนปีนค่ายมังจาปโลเนี่ย ค่ายเขาหนาแน่นมากพระนเรศวรคาบดาบปีนค่ายเลยครับ โดนมังจาปโลเอาหอกแทงจากที่สูงครับ ทะลุเสื้อเกราะพระนเรศวรตกเลยนะครับตกมาในมาสลบ21 วัน แต่โชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยพระองค์ไว้ รอดตายมาได้ ท่านฆ่าคนมาไม่รู้เท่าไหร่เพื่อจะหาแผ่นดินมาให้พวกเราอยู่กันอย่างดี เราไปกราบพระนเรศวรเนี่ยท่านสร้างกรรมใช่ไหมเราไปกราบท่านเราควรจะยกบุญกุศลที่เราทำเนี่ยนึกถึงสำนึกในบุญคุณของพระนเรศวร แล้วยกบุญให้กับท่านถวายท่านแต่ถามว่าคนไทยที่ไปกราบพระนเรศวรณวันนี้ กราบเพื่อไปถวายท่านหรือกราบเพื่อไปขอท่าน เรายังมีหน้าไปขอท่านอีกนะ ท่านเหนื่อยขนาดนี้แล้วลองดูนะผมไปกราบพระนเรศวร พระนเรศวรเห็นเมืองไทยเป็นแบบนี้ท่านพูดอะไร วันนี้ท่านก็อยู่ในห้องนี้แหละ ลองฟังดูนะ ว่ากษัตริย์ไทยทุกพระองค์รู้สึกยังไง กับคนไทยที่ทะเลาะกันลองฟังดู ข้าทุ่มเทมาทั้งชีวิตเพื่อพวกเจ้าเพื่อลูกหลาน น่าเสียดายโลภแข่งแย่งกัน มีแต่กิเลส เจ้ารู้ไหม มีคนมากราบข้าขออะไรข้า ขอให้มีเงินขอให้มีงานทำขอให้รวย ข้าเห็นแล้วเฮ้ย ไม่อยากพูดเลยเหมือนกันทุกที ในหลวงท่านสอนดีรู้รักสามัคคีรู้กันทุกคนทำสิไม่ใช่แค่รู้ ข้าพูดเช่นนี้หมายถึงอะไร เมื่อเกิดน้ำท่วมเมื่อมันไม่มีบ้านจะอยู่ มันก็หันหน้าเข้ามาช่วยเหลือกัน ขนของไปช่วยกันจนไม่มีที่จะเก็บ มันต้องไม่มีแผ่นดินจะอยู่มันจึงรักกัน ท่านสอนมาอย่างเงี้ย ท่านเชื่อหรือไม่เชื่อก็พิจารณาเอง ว่าบูรพกษัตริย์ไทยรู้สึกยังไง ที่บ้านเราเป็นแบบนี้ พอกรุงศรีอยุธยาแตก พระเจ้าตากสินฝ่าวงล้อม นะพม่า ออกมาทางตะวันออกตีเมืองชนแตกตีเมืองจันทร์ตีระยองแตกไปตีเมืองจันทร์ตีไม่แตกครับ กำแพงสูงมาก พระเจ้าตากสินด้วยความเด็ดเดี่ยวของพระองค์ครับ สั่งเอ็งทุบหม้อข้าวหม้อแกงทิ้งให้หมดมึงกินในเมือง ด้วยความเด็ดเดี่ยวของพระเจ้าตากสินครับตีเมืองจันทร์แตก รวบรวมไพร่พลทั้งหมดเป็นกองเรือรบทั้งหมด200ลำครับ ย้อนกลับมาเอาไทย ไปตีพม่าครับ ยึดประเทศไทยคืนจากพม่าที่ค่ายโพสามท่นและปราบดาภิเษกเป็นพระเจ้าตากสินมหาราชหรือพระเจ้ากรุงธนบุรีมหาราช และ ปราบดาภิเษกแล้วตั้งกรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงเพราะเห็นว่าอยุธยาเนี่ยนะถูกพม่าเผาทิ้งหมดแล้ว ยากที่จะบูรณะก็เลยตั้งกรุงธนบุรีซึ่งเป็นเมืองเล็กๆเหนื่อยมาทั้ง16ปีเหนื่อยทั้งชีวิตครับ ทุกครั้งที่พระเจ้าตากสินมาเมื่อไหร่ ผมร้องไห้ทุกที สงสารท่านเหนื่อย16ปีเต็มๆถ้ารู้ไหมว่าผมมีวันหนึ่งไปบรรยายที่ท่านวอครับ วันที่16เมษายนบรรยายท่านวอกลับมาค้างที่ตาก เช้าขึ้นจะกลับกรุงเทพก็เลยไปแวะกราบพระเจ้าตากสินทุกทีผมไปแวะที่นั่นเอ๊ะทำไมวันนี้คนเยอะ วันนั้นเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระเจ้าตากสินผู้ว่ามาคนทั้งจังหวัดมาสักการะหมด ผมก็ร่วมพิธีด้วย ในขณะที่ร่วมพิธีเนี่ยผมน้ำตาไหลครับ ยืนร้องไห้เลยครับ พระเจ้าตากสินท่านมาพูด ว่าคนไทยมันไม่รู้นะ ว่ากว่าจะฆ่ากว่าจะฝ่าวงล้อมพม่าออกไปเนี่ยหนีมันหัวซุกหัวซุน เอาตัวรอดให้ได้ มันตามตีจิก เหนื่อยมาก ทั้งชีวิต เห็นคนไทยทะเลาะกันแล้ว ไม่รู้จะพูดยังไง ผมฟังท่านทีไรท่านผมร้องไห้ทุกที ท่านสอนผมหลายต่อหลายครั้งมาก แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านฝากฝัง ให้หมอบงศักดิ์ไปปลูกฝังเยาวชนให้หน่อย ในเรื่องของสำนึกของการรักแผ่นดิน ถ้าลองฟังดูนะ เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านพูดเรื่องเยาวชน ลองฟังพระเจ้าตากสินสอนอะไรหมอบงศักดิ์ลองฟังดูครับ ความรักชาติไม่มี ไม่เหมือนเราสมัยก่อนปลูกฝังอะไรกับเด็กปลูกฝังความอ่อนแอไม่มีความรักชาติกรรมของบ้านเมืองจะต้องเสียชาติเสียชาติแล้วรู้ไหมสามัญสำนึกหาใครไม่ได้เลย กษัตริย์ทุกพระองค์เสียใจ ต่อสู้กันมาห่วงลูกห่วงหลานเราสู้สร้างมาให้ แต่ตอนนี้พวกเจ้าทำอะไรพวกเจ้าไปรับอะไรกันมา ปลูกฝังความรักชาติเราต้องการเห็นเด็กรักชาติจริงๆจะเสียชาติแล้วยังไม่รู้ นี่คือสิ่งความห่วงใยของพระเจ้าตากสินที่ท่านฝาก เหนื่อยทั้งชีวิต พอเปลี่ยนผ่านรัชกาลเป็นรัชกาลที่หนึ่งก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพ นะ ท่านก็พยายามกวาดต้อนคนที่มีเหลืออยู่ แล้วก็สร้างให้เป็นปึกแผ่น พอรัชกาลที่สองท่านก็เก่งในเรื่องของความประพันธ์ นะโคงฉันกาบกรรามเกียรติ์ก็รุ่งเรืองในสมัยรัชกาลที่สองรัชกาลที่สามเก่งในเรื่องของการค้าขาย ท่านส่งสำเภาไปค้าเมืองจีนร่ำรวย ได้เงินเก็บมาในท้องพระคลังในรูปของเงินถุงแดงเต็มท้องพระคลังเลยครับ พอรัชกาลที่สี่ท่านก็เก่งในเรื่องของวิทยาศาสตร์เป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์สามารถจะทำนายจันทรุปราคาได้สุริยุปราคาได้แม่นยำที่สุดที่ตำบลว่ากอ จากนั้นจึงถ่ายทอดให้รัชกาลที่ห้าท่านรู้ไหมว่ารัชกาลที่ห้าเหนื่อยขนาดไหน เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นกษัตริย์องค์เดียวในโลก ที่เปลี่ยนการเลิกทาสโดยไม่เสียเลือดเนื้อเลยแม้แต่คนเดียวครับ นี่คือรัชกาลที่ห้าของเรา เหนื่อยมากเหนื่อยมาทั้งชีวิต ท่านรู้ไหมว่ารัชกาลที่ห้าเป็นสมัยที่เสียแผ่นดินมากที่สุด ที่เราตั้ง ในประเทศไทยมา เสียอะไรล่ะ เพราะตอนนั้นเนี่ย เกิดตะวันตกล่าอาณานิคมครับ อังกฤษยึดอินเดียมายึดพม่ามายึดมาเลเซียจะมายึดเมืองไทยครับ รัชกาลที่ห้า เจ็บปวดหัวใจ รักษาประเทศเอกราชไว้ยอมตัดปาริสไซบุรีกาลันตันตังกานู4จังหวัดใหญ่ๆให้กับ อังกฤษไป ยอมรักษาเอกราชเอาไว้ ฝรั่งเศสอ้อมไปยึดลาวยึดเขมรยึดเวียดนามจะมายึดเมืองไทยอีก รัชกาลที่5ยอมตัด พระตะบองเสียมราชศรีโสบนครึ่งประเทศของเขมรยกให้ฝรั่งเศส แลกกับเอกราชเอาไว้ เจ็บปวดเสียแผ่นดินและยังเสียย่อยเสียยับอีกหลายครั้ง และถ้ารู้ไหมว่าตอนหลังเนี่ยฝรั่งเศสมันมาปิดอ่าวไทย คนไทยก็ปืนใหญ่ยิงบอกนี่เขตอ่าวไทยนะแค่นั้นเองครับฝรั่งเศสมันเหมือนพวกหมาบ้า มันจมเรือรบเมืองไทยยิงป้อมพระจุลเอาเรือรบที่ทันสมัยมา2 ลำ มาเทียบพระราชวังเต็มเอาปืนใหญ่ยิงพระราชวังเลยครับ และยื่นข้อเสนอทั้งหมด6 ข้อ1 ใน 6 ข้อคือปรับเมืองไทยเป็นเงินทั้งหมด3 ล้านฟรัง มันคิดว่ายังไงเมืองไทยไม่มีปัญญาหรอก3 ล้านฟรัง ถ้ารู้ไหมครับโชคดีของเมืองไทยเรา ที่รัชกาลที่3เอาเงินถุงแดงที่เก็บค้าขายกำไรกับจีนไว้เต็มท้องพระคลัง รัชกาลที่5เอาเงินถุงแดงเนี่ยไปใช้หนี้ฝรั่งเศส ใส่รถบรรทุกทุกเกวียนเนี่ยไปส่งให้ที่ท่าราชวรดิตเพราะว่าเขาบอกต้องส่งให้ภายใน48 ชั่วโมงไม่งั้นมันจะยึดเมืองไทย เจ็บปวดน้ำหนักเงินที่เอาไปทุกให้เขาเนี่ยประมาณ21 ตัน รถที่ทุกไปเนี่ยเขาบอกถนนเนี่ยเป็นร่องเลยครับที่ทุกเงินไปให้มัน เงินหมดท้องพระคลังยังไม่พอใช้ ฝรั่งเศสท่านรู้ไหมรัชกาลที่5ทำอะไร รัชกาลที่5ยอมขายทรัพย์สมบัติส่วนพระองค์และข้าราชบริพารเพื่อใช้หนี้ฝรั่งเศส รักษาเอกราชให้บ้านเมืองเรา เพราะฉะนั้นท่านเอาเงินของท่านซื้อประเทศเอาไว้ เห็นประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะเป็นของพระเจ้าแผ่นดินใช่ไหมครับ ที่ท่านยอมเสียสละ เสียเลือดเนื้อทุกอย่าง แล้วท่านรู้ไหมว่ารัชกาลที่5เป็นอะไรสวรรคต มีคนไทยสักกี่คนที่รู้ ท่านทำทุกอย่างเพื่อคนไทย เราไปกราบท่าน เราควรจะไปแนะยกบุญกุศลถวายรัชกาลที่5ที่ท่านเหนื่อยมาทั้งชีวิตเพื่อพวกเรา ไม่สบายเดินทางไปรักษาที่ยุโรปรักษาตัว2 ครั้ง แล้วตอนหลังท่านก็สวรรคต ท่านรู้ไหมครับว่ารัชกาลที่5เป็นอะไรสวรรคต ฟังดีๆนะครับ จะมีคนไทยสักกี่คนที่รู้ รัชกาลที่5ตรอมใจตาย จากการเสียแผ่นดิน เพราะท่านสูญเสียแผ่นดินมากที่สุด ท่านไม่ยอมเสียคน ท่านบอกท่านไม่ต้องการให้คนไทยเสียเลือดเนื้อไม่อย่างนั้นต้องรบกับเขาอีกมันต้องเสียชีวิตอีก เพราะฉะนั้นยอมรักษาชีวิตของคนไทย โดยการตัดแผ่นดินให้กับเขาเจ็บปวดที่สุดท่านตรอมใจสวรรคต ผมไปบรรยายที่เกาะสีชัง วันนั้นเป็นวันที่ 23 ตุลา ผมไปกราบท่านที่นั่น พอขึ้นมาบนฝั่งวันที่ 24 ตุลา รัชกาลที่ 5 มาสอนผมครับ ท่านสอนอะไรผมท่านลองฟังดู นะคำพูดของรัชกาลที่ 5 วันที่ 23 ตุลาเป็นวันของข้ามีคนกราบข้ากราบข้าเพื่ออะไร คิดว่าข้าเป็นกษัตริย์มาขอหวยขอลาภ ลาภที่ยิ่งใหญ่คือความเป็นไทยไม่สำนึก ที่บอกว่ารักแผ่นดินรักอะไร ข้ายอมเสียเลือดเนื้อให้คนรุ่นหลัง รักษาประเทศชาติให้ลูกหลาน ไม่ให้เสียดินแดน ตอนที่ยิ่งกว่าเสียดินแดน มากราบข้ามาขอหวยข้าช่วยเองมาตั้งนาน ข้าช่วยเลิกทาสให้พวกเอง แต่เองมาสอนให้ลูกหลานเป็นทาสเขา ความเป็นไทยไม่มีเลยไปหลงไหลของนอกไม่มีสำนึกรักแผ่นดิน แต่ตอนนี้ยิ่งกว่าเสียแผ่นดินหรือไม่ มันยังตกอยู่ในอำนาจเป็นทาสของเงินเป็นทาสของอำนาจเงินยิ่งกว่าเป็นทาสเสียแผ่นดินอีกหนักใจมากเห็นแก่ตัวกันเฮ้ย วัตถุเจริญแต่จิตใจถดถอย จะไปถามพวกมันนะว่าที่มันไปกราบข้านึกถึงอะไร นึกว่าข้าจะให้เงินมาเลย จะให้โชคลาภมาเลย ทำไมมันไม่สำนึกว่าข้าให้อะไร ความเป็นไทยนี่แหละโชคลาภแต่มันวิ่งหาความเป็นทาสไปถามทีนะกราบข้าขออะไร นี่แหละ รัชกาลที่ 5ฝากไว้ที่เราไปกราบท่านกราบเพื่ออะไร พอสิ้นรัชกาลที่ 5รัชกาลที่ 6ท่านเก่งในเรื่องของเสือป่า ต่อไปส่งให้รัชกาลที่ 7รัชกาลที่ 7อยู่ระยะสั้นๆมีคนไทยบางคนที่เห็นแก่ตัวลุกแก่อำนาจ ไปแย่งชิงพระราชอำนาจ กับรัชกาลที่ 7มา แต่พระองค์บอกว่าพระราชอำนาจของพระองค์ ไม่จะให้คนหนึ่งคนใดหรือกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดแต่ให้ประชาชนทั้งแผ่นดิน ท่านให้มานะ เราก็ได้ประชาธิปไตยแต่คนไทยนะถึงวันนี้ยังไม่รู้เลยประชาธิปไตยคืออะไร แม้แต่คำว่าการเมืองคืออะไรยังไม่รู้เลยครับผมยอมรับนะผมนี่โง่ไม่รู้ว่าการเมืองคืออะไร ไปอ่านหนังสือหลวงพ่อพุทธทาสถึงเข้าใจ ว่าการเมืองคืออะไรหลวงพ่อพุทธทาสอธิบายว่าการเมืองคือระบบการบริหารจัดการเพื่อให้คนอยู่กันเป็นจำนวนมากๆอย่างมีความสุขปกติสุขโดยไม่ใช้อาวุธนี่คือการเมือง แต่ท่านบอกว่าบางคนเอาการเมืองมาเป็นเครื่องมือในการคดโกงเพื่อตัวเองเพื่อพวกพ้องของตัวเองการเมืองเลยเป็นเรื่องสกปรก เพราะฉะนั้นเราต้องมาทำการเมืองให้มันสะอาดซะก่อน นะก่อนที่จะเป็นประชาธิปไตยคนยังไม่รู้ประชาธิปไตยคืออะไร เราคลั่งไคล้ประชาธิปไตยเราจะเดินตามเขาว่าประชาธิปไตยคืออะไร ประชาธิปไตยไม่ใช่คนส่วนใหญ่เป็นใหญ่ครับ หลวงพ่อพระธาตุบอกประชาธิปไตยคือประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่เป็นใหญ่พูดอะไรต้องพูดถึงประโยชน์ไม่ใช่คนส่วนใหญ่เป็นใหญ่ ถามว่าถ้าเกิดมีคนอยู่10 คน มีโจรอยู่7มีพระอยู่3ลงความเห็นกันว่า